พี่แว่นมาหา sponsor ไลน์ Point Blank นะ ตอนนี้พี่แว่นอยู่แถวแยกสุทธิสารเนาะเซเว่นมาทำธุระแถวนี้พอดี เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ น่าจะตู้นี้ นี่ฮะ Point Blank เอาไปสักสองกระป๋องแล้วกัน นี่ฮะ เขาเขียนว่าเนี่ยฮะ รับไอเทมโค้ด ได้ ใต้ห่วงฝากระป๋อง อ๋อ ใต้ห่วงนี้ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะ ยังอยู่แยกสุทธิสารไหนดูดิ เขาบอกว่ารับไอเทมโค้ดใต้ห่วง ดึงฝากระป๋อง ขออนุญาตนะฮะ นี่ฮะ ใต้ห่วง แล้วไงอ่ะ เออ อ๋อ มาแล้วพี่แว่นกินหมดเรียบร้อยแล้วด้วยครับ บีบกระป๋องไปเลย โอเค โค้ดมันจะอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ อย่างที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นะฮะ มันจะอยู่ตรงใต้นะครับผม ใต้กล่อง ก็เดี๋ยวพี่แว่นกรอกโค้ดก่อน เอ้ย ก่อนกรอกโค้ดครับ ล็อกอินก่อนฮะ อ่า วาสนาดีนะฮะ ปาก ปึ๊บ ไอสิทธิ์ในการเล่นเนี่ย มีอยู่สามสิบสิทธิ์เนี่ย นั่นหมายความว่าพี่แว่นน่ะ กรอกไปแล้วสามสิบกระป๋องนะฮะ อันนี้เปิดใหม่ เปิดป๋องใหม่ ซื้อมาสองป๋อง เดี๋ยวกรอก เดี๋ยวกรอกไอ้กระป๋องที่พี่แว่นเปิดในรถก่อน แปดเจ็ด แปดเจ็ด N Y R A ปึ๊บ อ่า ขึ้นเป็นสามสิบเอ็ด แล้วอีกอันนึง ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเอาออกสดๆเลย เติมโค้ดเพิ่มนะฮะ นี่อะไรเนี่ย หืม เอ็กซ์ พี พี แปดสอง จี ปึ๊บ นี่ เติมโค้ดเพิ่มไหม ไม่เอาครับ สามสิบสองสิทธิ์ครับตอนนี้ น้องครับ น้องค่อยๆดื่มทีละวันนะฮะ ค่อยๆดื่ม เอ้ย ทีละวันนะ ค่อยๆดื่มวันละป๋องสองป๋องพออย่าดื่มเกินสองฮะ มันไม่ เดี๋ยวมันจะไม่ดีต่อสุขภาพเขาบอกว่า อย่าดื่มเกินวันละสอง เด็กและทารกไม่ควรรับประทานเฉพาะผู้สูญเสียเหงื่อจากออกกำลังกายเท่านั้น ไม่คือไม่ควรรับประทานเกินวันละหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรนี่คือกี่ป๋อง เอาสักสองป๋องก็พอละ นะ โอเค เดี๋ยวมาสุ่มกัน เห็นทีมงานบอกพี่แว่นว่า อ่าของนี่นี่นี่ไม่ต้องทีมงานละนี่ฮะรายละเอียดกิจกรรมนี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่ใต้ฝาเขาก็บอกเนาะของที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นหนึ่งล้าน point นะฮะแต่พี่แว่นอะอยากได้ Barrett นะฮะอยากได้ Barrett ถัดลงมาก็มีแสน point มีปืนลูกซอง มี โอ เอ นี่ฮะตามข้อมูลนี่เลย นะครับผมก็ สุ่มสิบครั้งเนี่ยมาถึงสิบกระป๋องเนี่ยสิบโค้ดเนี่ย จะได้รับฟรีไปเลยฮะนี่ฮะคีซูเปอร์วี จี เอส แอล สองพันสิบห้า เจ็ดวันมูลค่าสามสิบหกบาท ก็ได้ทุนคืนนะเนาะสามสิบหกบาทเหมือนกันหมายถึงสิบครั้งไม่จำเป็นที่จะต้องได้ของอะไรฮะแค่ได้สิบโค้ดเนี่ยก็จะได้เลย นะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งอ่า เดี๋ยวพี่แว่นสุ่มก่อน สุ่มไอเทมปุ๊บ สุ่มไอเทมรับโค้ดที่นี่ ฮึบ เอ เค วันเดียวอะเหลือสามสิบเอ็ดละกดแม่งหมดเลย ฮึบ Desert Eagle ฮึบ หนึ่งแสนฮึบ หนุกว่ะ เอ เค ทองวันเดียวฮึบ มาทำเฮียอะไรดิสี่ร้อย point เนี่ย <laughs> แหมมาไม่ให้กูเสียใจฮึบ Desert ฮึบ หน้ากากฮึบ สเปซฮึบ หน้ากาก เอ็ม โฟร์ โอ้ยสี่ร้อยว่า สองร้อยมาทำไม เอ ยู จี มาวะ จี แอล มามารวมมาก สี่ร้อย point ฮึบนี่ฮะนี่ฮะ พอสิบปุ๊บมันจะได้อะมันจะได้คีสนี่ กดหมดเลยนะ มีดว่ะ มีดอีกแล้ว สองร้อย point เอ็ม โฟร์ ไอ้ Barrett ไม่มาว่ะ เอ เค สองร้อย point ฮึบหน้ากาก Bulletproof นะฮะ เหลือแปดอัน เพิ่มกระสุน สองร้อย point คลิกรัวๆครับ เอ เค สี่ร้อย point พี่แว่นเนี่ย เจ๊งทุกเกม <laughs> สุดท้าย เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ เดี๋ยวมาเติมใหม่ นี่ฮะ ก็ได้ประมาณนี้ นี่ฮะ ของที่เข้ามาแล้วก็จะอยู่ใน ใน ไอ ดี เราเลยนะครับผม พี่แว่นก็ล็อกอินค้างไว้นะฮะ ของมาเลยนะฮะ โอ้โห มีดเมิด เออ นี่ฮะ เอ เค ทอง อยากได้บาเลตอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ง่ายๆครับ น้องๆ หา sponsor นะฮะ นี่ นี่ หา sponsor ที่มีอ่าไลน์ Point Blank ฮะ แล้วก็โค้ดเขาจะอยู่ใต้ฝา ทำตามที่พี่แว่นบอกนะครับผม ในเว็บไซต์ เว็บไซต์ไหนวะ อันนี้นะฮะ นี่ครับผม เว็บไซต์ Point Blank นะฮะ ก็อย่าลืม อย่าลืมล็อกอินก่อนนะ ล็อกอินในหน้าแอปพลิเคชันของอ่า sponsor นะฮะ แล้วก็สามารถสุ่มได้ แนะนำนะ อย่า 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 อย่าดื่มเยอะ อย่าดื่มเกินวันละสองป๋องนะฮะ ผมก็เก็บไว้แช่ในตู้เย็น เอาไว้เล่นวันอื่น ดื่มวันอื่นฮะ แต่โค้ดอาจจะเติมวันนี้วันเดียว น้องอาจจะซื้อมาสักร้อยกระป๋อง น้องกดทีเดียวร้อยโค้ดเลยก็ได้ แต่ดื่มอ่ะ อย่าดื่มเยอะนะ นะ ก็ดื่มให้พอเป็นสูญเสียเหงื่อนะฮะ ใครไม่มีเหงื่อก็ไปทำอะไรก็ได้ที่มีเหงื่อมานะฮะ ก็โอเค คลิปนี้พาเจ๊ง <laughs> พาเจ๊ง Point Blank ไป สามสิบสอง โค้ดนะ ต้องขอขอบคุณทาง Point Blank แล้วก็ทาง sponsor ด้วยให้ผมง่ายๆครับ น้องๆมาร่วมสนุกกับกิจกรรมกับ Point Blank กับ sponsor ได้ วันนี้พี่แป้นขอตัวไปลาก่อนครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Breathing you in when I want you.